คำเตือนนะครับในคลิปนี้อาจจะมีเสียงเบาในบางช่วงนะครับ เพราะว่าตอนนั้นไม่ได้เอ่อ test ไมค์ก่อนอัดนะครับผม แล้วก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ในอนาคตจะมีเรื่องของมีม แล้วก็เรื่องของ Genshin Impact อาจจะมีไลฟ์สดถ้าเกิดคอมพิวเตอร์นั้นพร้อมนะครับผม
กด ulti ก่อนกด ulti ก่อน
กด ulti อะไร
แล้วกด เอฟสาม เลยเนี่ย ulti ตัวหลักเราเนี่ยเอ้ยกด เอฟ สาม ไปกดเลยสุดโล
<laughs> ที่เที่ยเนี่ยโลที่โลที่สองป่ะ
บูชายันด้วยไฟฟ้า
อันเนี้ยถ้าจำไม่ผิด
ได้จะได้จะพี่ไม่ได้เปิดต่อจากนั้นเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ได้เปิดเลย
เออเนี่ยโลสอง
มาตัวแรกเลยแต่ตัวที่ไม่อยากได้
มาแบบหนิงกวงสี่หกกลัวละ
<laughs> ไม่นะนะ <laughs> หนิงกวงตีหกแน่ๆเลยว่ะ
อย่าพูดดิคอส อืมแปดสิบ
อันนี้ครั้งที่แปดสิบ
ออกแล้ว เห็นปะบอกแล้ว
มันต้องออกแล้วแหละแปดสิบอ่ะ
ออกแล้วดูซิจะเป็นตัวอะไรหลุดเลทหรือไม่หลุดเลท
หลุดอยู่ละ พันเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย
อืมอืม
What the
พันเปอร์เซ็นต์มึง
เฮ้ย
หน้าตาพันเปอร์เซ็นต์มาก
ออสสี่หกสี่หก
สี่หกอะไร <laughs> ไม่ต้องมายุ
ที่เหลือเก็บให้เทพสายฟ้าไงกับทุกเทพที่พี่ต้องการ
แม่งเอ้ยอยากได้ชงหยุนแทบตาย แม่งออกตัวมาให้กูเนี่ยเอามาทำไมเนี่ย ได้แต้มน้อยอ่ะ แต้มเกลือ อ้าวก็เหลือตั้งเกือบเจ็ดหมื่นป่ะวะ งั้นก็เก็บไว้เทพสายฟ้าตั้งเยอะเลยดิ
ใช่ พี่ก็เก็บไว้เทพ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 อื่นๆด้วย <laughs> ยำเทพกี่รอบวะเมื่อกี้
เอ้แต่เปิดสองตู้ติดแล้วแม่งยังไม่หลุดเลทเลย ตู้หน้าน่าจะหลุดแล้วแหละ คิดว่า
ลองหลุดไหม
ฮะ
หรือพี่จะเก็บให้เทพอีกล่ะหรือพี่อยากจะลองหลุดดู
เอ้ยอยากเห็นท่าสายฟ้า
ถ้าสายฟ้าคือ
ใช้ skill ดี
ของตัวหลักอ่ะ
ตัวหลักอะ
อ๋อ เนี่ยเหรอ
skill E นี่แหละ
แค่นี้แหละ ไม่มีอะไร
อติก็แบบไม่แก่แต่แข็งที่อยู่รอบตัวเรา ไอ้ฟ้าผ่าด้วยนะ
มาเลย
เอาเลย เป็นที่ระลึกว่ะ
เออ ใช่ เป็นที่ระลึก อันนี้โลที่เท่าไหร่นะ
ไปเลย
สี่สิบห้าป่ะ กดนี้ก็คือห้าสิบ ห้าสิบห้า อ่ะ กดเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลง
เฮ้ยชอบคำนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงตดเลยละกัน
กดเลยละกัน เปิด
โอ้โห
แปด
สิบห้ายังไม่มาเลยเหรอ
เออแปดสิบห้า
ต้องมาแล้วแหละ
ทองแล้วแหละ
ต้องทองแล้วแหละไม่ทองก็เกินไป
เออไม่ทองก็โหดร้ายเกินอ่ะทำร้าย จี้สัตว์มาถึงก็โมนาไม่กูลุ้นเลย
เออ โอ้โห
โมนาเลยไว้
ไอสัตว์หน้าโมนาแบบอัดหน้าแบบเบ้กูเลย เฮีย
เบลเลอร์เลย
มันเป็นเลอร์เลย
ไม่ให้ลุ้น
ไม่ให้กูลุ้นแม้แต่นิดเดียวทั้งนั้นเฮ้ย
อุ้ย
เอาว่ะ
ทอง
ดุนเลทแล้วได้เลย
มงคลจัดจ้าสองทอง
สองทองติดวะ
อีกสักตัวไป
เหี้ยหัวใจจะวาย
อืมดุนเลทแล้วได้แล้วเออ
อืม ไปต้องเอา
เฮ้ยแต่สองทองว่ะของ
ไรเดนมายืนละ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
โอ้โห
เอาสลิมมาด้วย
สลิมพี่นั้นไม่ได้สลิมว่ะ โทษที
เฮ้ย โชกุนหันหน้าไปไหน โชกุนบอกให้ไปที่นู่น ได้ <laughs> ไปไหน นี่อ๋อไปที่
ไปสงครามเหรอ
ไปที่นี่ ไปที่ค่ายกูโจ เอาไงดีนะเปิดต่อดีไหมจริงๆอยากเปิดอาวุธก่อนอะ
อ่ะลองเปิดดิ
แต่กลัวเหมือนกันนะไอ้อาวุธเนี่ยแม่งอันตรายที่
ต้องเปิดดู
ไม่ไม่
หาย
กูกูว่ามันมันมัน มันอาจจะไม่ขนาดนั้นไง
เออใช่ใช่กลัวมันเอ๊ะอะไรอะแบบสอบถาม what the fuck อะไรแบบสอบถามก่อนเดี๋ยวค่อยแล้วกัน ค่อยมากดดูนู่นกดดูนี่ เอ่อเปิดตู้อาวุธนะ
เอ้ย
เอาเลย
ไปดิ
จัดเลย เออจัดเลยเนี่ย
ทำไมพวกยุจังเลยอ่ะ <laughs> ว่าแรกอะไรวะ <laughs> ขอร้องแหละ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เดอะเบลอ่ะ <laughs>
สี่สิบแล้ว
เนี่ยโลที่สี่สิบ
ยังไม่มา
ยังยัง
มีห้าสิบแล้วห้าสิบหรือสี่สิบ
โหข้ามรัวๆเลย
อุ้ย ขัดห้าแล้วบ้างเนี่ย
<laughs> ข้ามรัวๆเลย
โอ้โห
อยากอยากได้พวกสเกลวิช
เฮ้ยเอาไปสองเล่มเลยละกัน
What the fuck อะไรเนี่ย
สองเล่มวะ
ไม่อยากได้ใช่ไหมเอาไปสองเลย
<laughs> อาสิบอ่ะ
โอ้
ยังอีกเหรอโอเค
ค่าตัวแพงจริง
ขอแบบดีๆได้ปะสี่ดาวอ่ะ
ๆเอาไปอีกชิ้น
ว่านะ <laughs> เอ้ยฟิวนั้นโอ้ได้แล้วโอ้
อ้าว อันนี้ไปใส่ให้ไรเดนได้ป่ะพี่ตอนเนี้ย
มันก็ได้แหละแต่ไปใส่อาวุธกิจกรรมไม่ดีกว่าเหรอ
ได้ได้ แต่ของของของอันใหม่อ่ะที่แจกอะมันดีกว่าไง
เออ
อ๋อมันมันแจกแล้วเหรอ
เอ้ยมันมีให้แจกแล้วนี่
โอเคโอเค
ไอ้เหี้ยหกสิบไม่มา
เอ้ยยังไม่ออกเหรอ
เกลือจัดเลยกูอย่างนี้
กูว่ามันออกเป็นไรไอ้นี่เลยอะ
เอาไปอีกชิ้น
อะไรนะ
มันต้องออกเป็นหอกของไรเดนเลยอะ มึงคิดว่านะของมึง
เอ้ยแล้วรอมาบ่อยจังวะ
เออ
อันนี้เท่าไหร่นะเจ็ดสิบแล้วเนาะ
ใช่
อ่ะกดไปเลยแล้วกันไม่คิด
ต้องทองแล้วแหละ
ทองอยู่แล้วเจ็ดสิบแล้ว เดี๋ยว <laughs> ไม่ทองนี้สิ
<laughs> มาไงวะน่ะ
อันนี้ก็ทองเหมือนกัน
นี่ก็ท้องเหมือนกัน เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มาว่ะ
รีเซ็ต
แต่เล่อเลยเหี้ย
อันบัลเลอร์เลยเด้อ
What the fuck พี่
ไม่เลียวเลยอันนี้ไม่เลียวแล้ว เฮ้ย
อะไรวะ
อู้ฟากอู้
อย่าฟาด
ไอ้เหี้ยน่ากลัวมากเลย
น่ากลัวจริงตู้วุฒน่ากลัวจัดอ่ะ
ไอ้เหี้ยเนี่ย <laughs>
กูสั่นแล้วเนี่ยเริ่มสั่นแล้ว
กันคลอดไว้อะ
พี่มัน <laughs> ปวดขา
ไม่สนหรอกเปิดให้ได้นี่แหละ อย่าไปคิด เอานะ
คิดมากมันคือการลงทุนมึง
ครับไปต่อพี่สู้
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับทุกคน
สู้สู้ๆนะครับพี่
สู้
ข้ามเลยแล้วกันเนาะ เฮ้ย มาว่ะสามสิบโลเอง
ไหนอะไร
และและเร็ว
ไหนอะไรเด่นไหนอะไรเด่น
เปิดได้แล้ว
เปิดได้แล้ว
ฮะ
ฮะ
กายว่ะ
เอ้ยแต่ถือว่าดีนะออกมาเร็วอะไม่ได้แย่
เฮ้ยอันนี้
ออกออกมาเร็วเอ้ยมันน่าจะได้ของเร็วนะแกอะ
ก็ได้แล้วเนี่ย
มันเปลี่ยนไอคอนด้วย
อีกทองหนึ่งก็ได้แล้ว
มันเปลี่ยนไอคอนด้วยนี่ทุกคนกูเพิ่งเห็น
ใช่
จริงดิ โอ้ไม่ทันสังเกต
เฮ้ยได้ฮาร์ปมา ในสุดก็มีธนูใช้
อุ้ย
เอ
โอ้
เอานะ
ดีนะดีกว่าดาบหินเยอะพี่
เออ เอ้ยนี่มึงครบเลสมันพอดีเลยปะเนี่ย
ทองไหมไม่ทองข้าม ยี่สิบโลนะ ทองไหม อ๋อเรียบร้อยได้แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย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 ไวมากไวมาก
ได้แล้วยินดีด้วย
หลุดเลทปัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสี่ห้าเดี๋ยว
ปรากฏจะเอ้า มาไงเนี่ย เอ้า
โอเคเรียบร้อยได้แล้ว
นี่ไง เคียวเกี่ยวข้าว
ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วย
จัดไปพี่
เออ
เอาเลย
ครับ
โลที่หนึ่ง
สคริปต์ไปเลย
เดี๋ยว ทุกคนจะสี่หกนะ
สู่คนจะเดือดสู่คนจะเดือดแล้วนะ
มีคนบ่อยจัดเลย
โลโลที่สอง
สาระเอ้า
เดี๋ยว
สี่หกแล้วอ่ะ
<laughs> ที่หกแล้วอ่ะ
อันนี้ห้าอันนี้ห้า
อ่าอันเนี้ยกดคือกดห้าเลย
อืม
ชิงยัง
ห้าว่ะ
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
<laughs> ตัวอื่นว่าก็ได้นะ
สี่ล้านไปเลย
หก
ตัวอื่นว่าก็ได้
หกละ
เอาคอมไปล้างพรุ่งนี้ดีกว่าเพราะพรุ่งนี้ไปบางแสน
แปด มาแล้วอ่ะแปดมาแล้ว
เฮ้ย
มันการันตีแล้วหมายถึงว่ามัน
หลุดเลท
มันพิตตี้แล้ว
พี่ดูเงาดีๆนะพี่คอส
ใช่
เออ
อย่าตาฟานะ
พังหลุดเลท
เข้าใจเข้าใจเข้าใจทุกคน
เฮ้ยยัง
เดี๋ยว รัด
ได้ละสุด
ชายธนูชายก็
โมไลเยอะ
นี่ อีสองไปเลย
สี่สองไปเลย
ก็เพชรหมดพอดีอ่ะซีสองอ่ะคือท่าแล้ว
เออว่าเก็บการันตีไว้ตู้หน้าได้แล้วปะ <laughs>
เออ เอาไงดีเปิดต่อไหมทุกคน
จากเจ็ดหมื่นแล้วสามหมื่นเอ้ยเหลือสี่หมื่นแล้วพี่คอส
เอาไหมเปิด
ปอย
ค่อยต้อง
ต่อเปล่า
ปอยเอ้ยปอยไม่ได้กดอ่ะตู้นี้ปอยไม่ได้กดอ่ะลองถามปอยดูดิ
ปกดต่อไหม
ปอย
กดต่อ
อ่าได้
อุ้ย นี่มึงไม่คิดจะห้ามเพื่อนอะไรเหรอฮะ
ได้ได้ได้
ไม่กูเข้าร่วม
ต่อต้านสิไม่ใช่เข้าร่วม
<laughs>
กูไม่ต่อต้านไม่อะไรทั้งนั้น
ซาร่าที่สาม
ว่าเจ๊หนิงมายังไงวะ
ดูไหมวะ เฮ้ยสลาไม่ออกเลยว่ะมึง
เชียร์แล้วไง
เหี้ยละ เหี้ยละ กลับเมืองก่อน
แย่แล้วสิพี่ต้องหาที่สุ่มดี
ไปยืนตรงศาลาก็ได้ขอศาลาก็ได้ไปดิ
บอกแล้วไงให้ไปยืนตรงไอ้นี่ออนเซ็น
ไอ้จ๊ะ เฮ้ย ไม่ได้
ยามเวทนี่กูไปถึงโชกุนไรเดนเลยนะว่าห้ามกูได้ยังไง
ตรงไหนวะมันอยู่ตรงนี้ปะ
อ๋อไอตรงอันนั้นอะนะ
เรียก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 
Killing for
เฮ้ย นี่ไง
เอ้า เฮ้ยทำไมทหารมันเดี๋ยวนี้มันดุจังวะคอส
เออมันเพิ่มขึ้น มันแบบ
แล้วกู
มันเอ้ย
แล้วกูต้องเดิน
ๆบอกแล้วมาตรการคุมเข้ม
สี่สอง
อ้าว เรียบร้อย
เอาว่าเรียบร้อย
จู่ๆก็เคอร์ฟิว
พอแล้ว ไม่สาระกูละ
<laughs>
<laughs> อย่างเก่งเฮ้ย เฮ้ย
เอาว่าสี่สามว่ะ
เฮ้ย
ยินดี
สาระสี่หกเด
ไปสี่หก
ด้วย
ลิคอร์ส
วัด
เดี๋ยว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 
วันนี้พี่สองทองสองรอบเลยนะพี่ก๊อต
เออทองสองรอบติดแม่ง
เฮ้ย เฮ้ยไอ้
ไม่ได้ว่ะ
นี่
เฮ้ยเดี๋ยวนะมึงสะสามสี่สามเลยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแคปหน้าจอก่อนมือสั่นมือสั่นกดอะไรวะเออเออ
เจ็บหน้าอืม
กดเลยดีกว่าไหม
อืม ยังไงตอนแบบชูหยุนกำลัง
โอ้
จู่โจมก็จะได้คนมาช่วย คนคนนั้นก็คือ
จิน
ปิตา อีเหลือม่วง
หลุดเลทแน่เลยอะ
อืม
ไอ้เหี้ย จินจิน
ไม่เอาพี่
come on
ที่เห็นเงาจะได้แบบ
come on
โอ้
กูไปคาตาแล้ว
เฮ้ยอาจจะมีอีกหนึ่งจะมีแผนจะมีแผน
แถมอะไรอะ แถมสามดาว
โอ้โหสั่งอาวุธ
คุ้ม
โอ้โห
rate up ตัวละครทันปะเนี่ย
สั่งแสง
กูขาดค่าเลย
ถึงหน้าขัดข้าวมันก็เกินออกมาได้ พี่แต่ว่าทำได้
หลุด rate แน่เลยว่ะ
พี่ ไม่หรอก เราเชื่อมั่นในตัวพี่ดิถ้าพี่หลุดเลยพี่ไปเอายาเอง
ได้อะ งั้นจะพี่จะข้ามไปยาเอก
โอ้ยโอ้ตกใจ โอ้ สี่สามพันล้าน
เฮ้ย
มาทั้งพี่ทั้งสิทธิ์แต่ทั้งน้าทั้งหลานเลยเราที่
โอ้โหได้ทั้งนั้นทั้งหลานเลย
โอ้คุ้มแล้วแหละอย่างเงี้ย
คุ้มแหละคุ้มแหละอ่ะ
ไป
สบายใจ
ซีหนึ่งไหมซีหนึ่ง
เกินเกินโอ้โหตัวพี่กระช็อกอ่ะจริง แต่จริงๆก็ไม่ได้นะพี่ต้องกดจริงๆป่ะ
บ้านะ นั่นสิ พี่เอายุนจินอยู่ดี
โอ้
จิ้มได้สักสามสิบโล โอ้มาตั้งนานตั้งหลาน
ขอจริงๆก็พอ ขอพี่ขอพี่ขอจริงๆ จริงนะ
จัดไป จินจิน อธิษฐาน
กูอยากไม่ได้ใครน้อยไม่อยากได้จริงๆด้วยเฮ้ย
โอ้ พี่
เฮ้ยได้เร็ว
เฮ้ยได้แล้ว
แล้วคุ้มด้วยเดี๋ยว
เออ คุ้มคุ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทองทองอะไรวะ
หลุดเลทได้แล้วนะ จะได้การันตีด้วย
เออหลุดเลทก็การันตีใช่ใช่
ได้ก็ดี
เฮ้ย ซีหนึ่งล้อเล่นปะเนี่ย
เราเล่นปะเนี่ย โอเค
เอ้ยเอา
โอเคการันตีแล้วนะ
ตัวใหม่ด้วย
การันตี
สวยสวยเออคุ้มคุ้มคุ้ม
เฮ้ยแต่พี่ไม่เคยมียูฉีนะกูต้องปั้นยูฉีด้วย
ใช่ใช่ใช่ตัวใหม่ตัวใหม่
สามตัวเลยสัตว์เฮ้ยเออ
นี่ไงตัวที่พี่บอกว่าไม่กี่ เออเอามาอีกเอามาอีกอะ อุ้ยคุ้มคุ้มคุ้ม
คุ้มแล้วคุ้มแล้วคุ้มสุดๆเลยอ่ะ
คุ้มคุ้มจัดคุ้มจัดตรงนี้อะไรวะเนี่ย
อันนี้คุ้มมากอันนี้คุ้มคุ้ม คุ้มมาก โอ้โหเหลือสี่หมื่นชิวๆ
โอ้ไปลอง
ไอ้ คุ้ม
ไปเก็บหายาอีกแต่พัน กว่าอ่า
คุ้มโคตร คุ้มโคตรอันนี้คุ้มจริง
ไปจากจะปั้นสองเป็นสาม
เฮ้ย จริงจากพันสองเป็นสามคูณสิบกูไปฟาร์มไปพี่ยาวๆนะไอ้สัตว์
อะไรวะ